I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงกับเกม Stone Age Begins ในตอนที่สี่นั่นเองนะครับแหมเรียกได้ว่าหายไปยาวนานนะครับจนนึกว่าเลิกเล่นไปแล้วนั่นเองนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลิกเล่นนะครับโอเคเรามาต่อกันดีกว่าครับผมก่อนอื่นก็ต้องเข้าห้องวิจัยไดโนเสาร์นะครับอ่าก่อนอื่นก็ต้องทำการฟักไข่ก่อนเลยครับผมเป็นธรรมเนียมนะครับเอาละไข่สุ่มทั่วไปแล้วก็ซื้อเลยครับผมมาลุ้นกันหน่อยจะได้ตัวอะไรเอ่ยฟักเลยอือหือเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หินวิญญาณครับผมอ่าแล้วก็ไข่สุ่มระดับสูงครับผมอ่าได้ตัวหายากถึงระดับตำนานนั่นเองนะเอาตำนานให้ได้นะครับมามาหาตัวตำนานกันดีกว่าโอ้โห เทราลอสโอ้โหเจ้ากบสีอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงบทที่สองกันแล้วนั่นเองนะครับมาด่านที่สองทับสองครับผมโอ้โหจ่าฝูงคือเจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแหมรู้สึกจะเป็นสัตว์น้ำนะผสมกับหมูนั่นเอง พลังของมันก็คือพลังป้องกันตัวเองนั่นเองนะครับโอเคเอาละครับก็จัดเซตประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคเตรียมพร้อมผจญภัยนะครับอ่าเอาคนไหนไปดีครับผม The Story นะครับเป็นเพื่อนของเรานั่นเองถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเอาละครับเริ่มได้ครับผม <laughs> เริ่มมาเจอตัวสีเขียวครับอ่าเอาไงดีก่อนอื่นก็ต้องโจมตีก่อนเลยนี่แน่เสียบเตะโอเคโดนเตะคือเล่นแต่ตัวหมาเรานะครับโอ้ยรู้สึกว่าธาตุลมนี่จะชนะธาตุน้ำหรือเปล่าครับผมมาจัดการต่อเตะโอ้โหทีเดียวนี่ <laughs> critical ครับตายเลยครับผมโอ้เรียบร้อยครับมาโอ้ย <laughs> เฮ้ยตัวอะไรตรงกลางครับแหมต้องลองจับดูแล้วครับรู้สึกว่าจะหายากพอสมควรหรือเปล่าไม่แน่ใจอือหือโจมตีต่อเนื่องไปที่ด้านนี้นะครับแล้วก็กัดต่อเนื่องไปที่ตรงนี้นะครับเอาเลยเพื่อนโอเคนี่แน่จับมาเลย <laughs> ไอตัวนี้อุ้ยอ้าวปะโถเฮ้ยทำอะไรวะ โอ้ยพ่นพิษเออโอ้โหติดพิษกันทั่วหน้าครับผมมานี่แน่ฟันครับอุ้ยโดนตัวด้านข้างด้วยเตะเอ้ยอ้าวตายแล้ว <laughs> ว่าจะจับสักหน่อยไอตัวนี้จับได้หรือเปล่าอ่าไม่น่าจะได้นะเพราะฉะนั้นก็ฆ่ามันเลยแล้วกันอี นี่แน่หมุนตัวตายครับผมเอาละครับด่านต่อไปก็เจอบอสนะครับอ่าน่ากลัวจริงๆโอ้ย <laughs> ตัวเบลเลอร์นะครับเจ้าหมูมาโจมตีต่อเนื่องไปที่ตัวตรงกลางแล้วก็รวมพลังครับผมไปที่ตัวตรงกลางแล้วก็โจมตีเลย นี่แน่โอ้โหตายเรียบร้อยมาอุ้ยเจ้านี่มันอือทำอะไรวะใส่แว่นโอ้โหเพิ่มพลังป้องกันมาชาร์จพลังครับนี่จิ้มเตะแล้วก็โดนเตะอุ้ยโอ้โหแรงครับนี่บังอาจตีแรง <laughs> เรียบร้อยครับตายไปแล้วตัวด้านหน้าอือตัวนี้มันตีแรงครับผมต้องจัดการบอสครับแล้วก็หมอบครับผมเอาละโจมตีอือลดไปเกือบครึ่งหลอดครับผมนี่แน่แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งต้องเจอกัดต่อเนื่องครับเรียบร้อยก็จัดการเลยนี่โอ้โห ตายครับเจ้าหัวหน้านอนหงายท้องเฮ้ยได้กล่องด้วย สุดยอดครับผมเอาละครับได้อะไรบ้างเอ่ยเอ๊ะอะไรวะแผนที่อ๋อแผนที่สมบัติครับผมโอ้โหอะไรเนี่ยผู้ที่รู้อดีตนะอ๋อรู้สึกว่าจะพูดเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ดุร้ายนั่นเองนะครับเขาบอกว่าให้เราไปที่ทะเลทรายคาทันนะครับโอเคถึงด่านที่สามแล้วนั่นเองนะครับไปไปกันต่อเลยดีกว่านะครับแล้วก็เอาเจ้าหมาไปด้วยตัวหนึ่ง คิว ยู คิว ยี่ เอช พี นะครับ อ่านโคตรยากมาแล้วครับไซนัสทิศเหนือบทที่สามนั่นเองโอเคครับผมเอาละโอ้โหเจ้าตัวเหลืองเอาไงดีโจมตีเลยครับนี่แน่เตะเรียบร้อยโอ้โหโดนโดนคืนอือหือโอ้โหฟันตัวกลางใหญ่เลยครับจัดการครับผมนี่ตายเรียบร้อยนี่หอนด้วย <laughs> เตะนี่เนี่ยหมุนตัวโอ้โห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 ฟันตัวกลางใหญ่เลยครับผมเอาละต้องจัดการแล้วอืมนี่แน่ตายซะ อุ้ยเจอแต่ละตัวนี่แบบแหมต้องหมอบครับอ่าป้องกันแล้วก็โจมตีต่อเนื่องเอาละนี่ป้องกันไว้ก่อนพ่อสอนไว้ <laughs> เกี่ยวอะไรวะโอเคนี่เนี่ยจิ้มเล็บเตะโอ้โดนคืนหมุนตัวโอ้ยเป็นไงป้องกันหนาแน่นครับผมเอาละทีนี้ก็โจมตีธรรมดาแล้วกันเฮ้ยมันทำอะไรวะเพิ่ม เอช พี เหรอ น่าจะเพิ่มพลังโจมตีนะนี่ไม่ทันแล้วเราเตะตายก่อนนะผมนี่เรียบร้อยโดนหลุม <laughs> แม่ตอนนี้ก็เจอบอสนะโอ้ยรู้สึกจะเป็นนกกระจอกเทศสีเหลืองครับผมอะไรวะเนี่ยผู้บุกรุก <laughs> มาแล้วครับโอ้โหหน้าตานี่แบบดุร้ายแน่นอนเฮ้ยอะไรวะโอ้ยสามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้ครับผมเอาละตอนนี้ก็ต้องทำการป้องกันเหรออ่าป้องกันก็ได้อ่าป้องกัน ตามที่เขาบอกนะอ่าละเรียบร้อยครับผมลองป้องกันก่อนนี่เป็นไงโอ้โหยจุดไม้ขีดแล้วตด <laughs> เรียบร้อยโอ้ยมึนงงเลยตัวกลางของเราโอ้โหติดสตันนะนี่เป็นไงโอ้โหแล้วพลัง damage ได้ค่อนข้างดีครับผม โอเคตอนนี้ก็ทำการรวมพลังครับผมต่อยไปที่ตัวกลางได้ไหมอ่าได้ด้วยแล้วก็ต่อเนื่องครับผมแล้วก็กัดต่อเนื่องไปที่ตัวตัวกลางนะตัวกลางบอกว่าอะไรกับกูนักหนา <laughs> โอเคครับมาชาร์จพลังนี่ตายไหมไม่ตายครับผมอย่างนี้ต้องนี่ซ้ำอีกทีหนึ่งขอนด้วยแล้วก็หมุนตัวพี่ตัวตรงกลางครับผมโอ้โหโดนจิกนี่แน่ตัวตรงกลางเราเกือบตายนะ นี่เจอพลังหมัดครับผมโอ้โหโอ้โหโดนหมัดตัวเหลืองโอเคเราทำการลด damage ของมันก่อนนะครับแล้วก็โจมตีต่อเนื่องเลยครับผมรับรองว่าต้องสิ้นใจแน่นอนเป็นไงเรียบร้อยไหมเออโอ้โหสองหมัดเท่านั้นแหละนอนหงายท้องเลยทีเดียว <laughs> เรียบร้อยครับผมแหม อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ไม่เท่าไหร่เอ้ยกลองโอ้โหได้เจ้าสามเขานะเอาละครับเดินทางมาถึงด่านที่สี่นั่นเองมาดูกันหน่อยเจอตัวอะไรเอ่ยอ๋อ มีการโยกย้ายใส่สะโพก <laughs> โอเคดูบอสนะครับนี่อ๋อก็ไม่เท่าไหร่ครับผมเซตเดิมๆของเราน่าจะรับมือไหวนะอืมน่าจะไปหา monster ที่ประมาณห้าดาวมาใช้นะครับตอนนี้อ่าไดโนเสาร์ทดลองครับกีวีโน่นะครับแม่ชื่อน่ากินเหลือเกิน <laughs> ใช่ป่าวะมาแล้วครับผมไซนัสทิศเหนือนะครับด่านที่สี่นั่นเองโอเคลุยกันเลยเพื่อนมาละโอ้โหตัวเหลืองกันทั้งนั้นนะ ตัวเหลืองเหรอนี่จิ้มเตะนะตัวกลางตายแล้วเรียบร้อยโอ้โหหมุนตัวเตะโอ้โหพวกนี้ก็อึดพอสมควรครับอ่าหมุนตัวครับโหค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวมาโอ้โหทำอะไรวะเพิ่มพลังโจมตีนี่แน่อุ้ยหลบหลีกได้โอ้โหต้องอย่าพึ่งให้มันโจมตีมันโจมตีแรงอ้าวแล้วโจมตีแต่ตัวกลางได้นะป้องกันหนาแน่นมีหน้าไม่ยอมตายเรียบร้อย <laughs> มาแล้วครับแม่พวกตัวเดิมๆ ทำการป้องกันก่อนแล้วก็โจมตีต่อเนื่องแล้วก็กัดต่อเนื่องครับผมมาป้องกันแล้วก็นี่แน่สองทีเรียบร้อยตายโอเคนี่ฟันฟันยับเลยครับอ๋อนี่ตายครับเหลือตัวเดียวแล้ว เลือดแกเหลือน้อยเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็ตายซะเถอะเพื่อนนี่จิ้มเล็บ <laughs> เรียบร้อยครับผมเจอบอสแล้วไปกันเลย ชื่ออะไรเนี่ยลูนี่ อ๋อมนุษย์น่ะเชื่อไม่ได้โอเคไม่ต้องเชื่อเราหรอกเราจะไปจัดการแกเอง <laughs> มาแล้วครับตัวเบลเลอร์เลยว่ะโอเคต้องทำการรวมพลังครับแล้วก็กัดต่อเนื่องไปที่ตัวกลางไม่ใช่โจมตีต่อเนื่องครับผมมาทำอะไรเอ่ยความภักดีครับเฮ้ยเพิ่มพลังโจมตีแน่เลยว่ะอย่างนี้ต้องจัดการแล้วเพื่อนโอ้โหโอ้โหอึดมาก เอาละโอ้ยไม่ยอมตายไม่ยอมตายนะครับจ้วงเรียบร้อยโอ้โหเตะอ่ะหลบได้ครับผมอือเป็นไงตัวตัวกลางเราโอ้โหเจอพลังหมัดเป็นไงไม่ค่อยเลือดลดนะครับก่อนอื่นต้องทำการลดพลังก่อนครับผมแล้วก็กัดต่อเนื่องไปที่ตัวตรงกลางมาลดพลังป้องกันเรียบร้อยแล้วก็นี่เป็นไงสองทีสองทีอ้าวหลบได้อีกนี่ครับ เตะแรงมากโอ้โหโดนอีกโอ้โหโอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้โหแรงมากเมื่อกี้กระเด็น โอเคแค่นี้ก็ชนะแล้วล่ะเฮ้ยหันไปไหนวะเนี่ยอ๋อเพิ่มพลังโจมตีครับไม่ทันแล้วแกเรียบร้อยหมอบไปซะตัวใหญ่ล้มดังนะครับ <laughs> เอาละครับมาถึงด่านที่ห้ากันแล้วนะครับโอ้โหเจ้าตัวนี้ที่เราเปิดได้นี่ว่าเททารอสนะครับอ่าจะมาเป็นคู่ต่อสู้ของเรานั่นเองเฮ้ยตัวนี้หายากครับแม่น่าเก็บมาเลี้ยงครับผมเอาละเซตนี้แหละไปลุยกันเลยมาเลยเจ้าตัวเหลืองคราวนี้ก็จัดการพวกแกเหมือนเดิมมานี่แน่จิ้มแล้วก็เตะโอ้โหพวกแกก็ยังอึดเหมือนเคยนะ <laughs> โอ้โจมตีได้ตายทีละตัวนั่นเองโอ้โหรุนแรงเหลือเกินนะตอนนี้ก็ฟันเตะค่อยๆตายทีละตัวนะอืมเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วโอ้ยฟันกันยับเลย <laughs> โอเคนี่แน่เตะโอ้ยตัวตรงกลางนี่แบบเลือดเหลือนิดเดียวนะครับโอ้ยนี่แน่โอ้โหเอาละโจมตีเฮ้ยทำอะไรวะกำลังใจเพิ่มพลังโจมตีไม่ทันแล้วเพื่อนตายอีกแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับบวกเลือดไปอีกนิดนึงมาละโอ้โหเจ้าหมูตัวนี้แหมน่าจับนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับหมูตัวด้านข้างนะเพราะฉะนั้นก็ทำการรวมพลังไว้ที่ตัวตรงกลางแล้วก็โจมตีต่อเนื่องหมอบกัดต่อเนื่องครับผมจะตายหมดเลยหรือเปล่า <laughs> ต้องมารอดูกันครับมาโอ้ยทำอะไรโอ้โหชนครับผมแม่นี่แน่เรียบร้อยตายทีละตัวนี่ครับแหมใช้โล่ช้าไปนิดนึงเมื่อกี้โดนอัดเลยเว้ยนี่เตะเตะจิ้มโอ้โหตุ้มเลยครับมาโอ้ย จมโอ้ยสองทีนี่กระเด็นเอาละเจ้าหมูตัวนี้เดี๋ยวเราขอจับแกหน่อยนะมาขอจับหน่อย ขอจับหน่อยครับผม นี่แน่ลากมาเลย เอ้ยได้แล้วอ้าวล้มเหลว โถพวกแกนี่ดื้อเหลือเกินฮะโอ้เดี๋ยวต้องจับใหม่นะครับมาต้องทำการ จับอีกรอบนึงโอเคขอหน่อยแล้วก็นี่แน่จับก่อนเลย <laughs> เรียบร้อยได้แล้วโอ้ยสุดยอดครับไอหมูหัวมีเขานะครับแน่เรียบร้อยได้ตัวหนึ่งนี่แน่ตัวหายากซะด้วยเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดลมอ๋อเฮ้ยอะไรวะ ผู้เป็นเจตพูดแห่งลมครับผมอ่าตอนนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> มาแล้วครับแม่รู้สึกจะเกิดลมอยู่ที่ด้านหลังนั่นเองนะครับมาโจมตีต่อเนื่องไปที่ตัวตรงกลางแล้วก็เอาละตีเน่ตายไปไม่ตายครับผมโอเคค่อยๆลุมโจมตีโอ้โหเป็นไร คลื่นเสียงโอ้โหติดพิษกันหมดอุ้ยทำไมเลือดน้อยกันเหลือเกินเฮ้ยใจเย็นนะสงสัยต้องเปลี่ยนตัวแล้วมาตอนนี้ขอเปลี่ยนตัวก่อนโอ้โหยับยับอือหือโอ้โหตัวตรงกลางอ้ายจะตายโอ้โหใจเย็นนะโอเคขอเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นด้านนี้ครับแล้วก็ไอตัวนี้มาแทนตัวตรงกลางอ่าแล้วก็รวมพลังตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าใช้พลังให้หมดเลยครับผมโอเคลดพลังตรงนี้ด้วยมาเรียบร้อยเอาละลดพลังก่อนเลยแล้วก็ทำการรวมพลังครับผมมา นี่เน่สองทีครับผมเลือดสะเทือนเอาละพลังโจมตีเพิ่มครับผมไม่ใช่สิเพิ่มเกรดนะครับนี่เตะเลยโอ้โหใกล้ตายแล้วอ้าวไม่ใช่ใกล้ตายครับตายเลย <laughs> เรียบร้อยแหมหมอบกันใหญ่โอ้ยเอ้ยอะไรวะอ๋อเมื่อกี้หมูนะ ขอให้ได้เถอะนี่เอาไม่ได้วะหนีไปแล้วเอาละครับผมมาถึงด่านที่หกกันแล้วนั่นเองนะครับมาขอดูกล่องเก็บของหน่อยสิอุ้ยมีไข่สุ่มนะครับมาต้องใช้แล้วล่ะจังหวะนี้อุ้ยแมงมอสนี่แหกขาแหกแข้งครับผม เฮ้ยน่าสนใจว่ะเป็นสายป้องกันด้วยนะครับน่าจะเอามาแทนตัวตรงกลางได้อ๋อแล้วตัวไหนดีเอ่ยรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะมาเดาเอาเอง อัญเชิญเลยครับผมมันโม่ครับผม มาเลยครับอัญเชิญสำเร็จเรียบร้อยเรื่องลือนะครับอืมตัวนี้โอ้ครับก็สำหรับใน Stone Age Begins ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ